ให้อย่างมีชีวิตดีดีมีคนหาข้าวหาน้ําให้กินทุกวันอ่อ,อนขอเขาก็ไปเยอะๆใช้จุดอ่อนให้เป็นประโยชน์กระดิกหางรายหางมองหน้ามองตาทำเป็นลักเขาหลงเขานะฝึกทุกวันใหญ่ขี้เกียจฝืนแค่ไหนก็ต้องทํา สลบแล้วน้งใจกินแฮะดูนะน้ำใจขนาะพี่น,นอูอ้อ้องดูวย tiếp ai hai mươi một. hello. no, she laughed. hey, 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 Okay. hey, no no no, no. แค่นั่นเหรอ Eh hey, wow wow Cutey wow Cutie. Cutie.